ไปเรียกนัว
ได้ยังกิน ได้ยังกินโอ้ทานังทานี่อีกแล้วโอ้ยตายกินข้าวกับแก้วอีกแล้ว
ทาน
ท่านั่งท่านี่แหละก็ติดเหลือง
เอ้ยพาจะทานนี่เห็นเนาะ
ทำไมติดเหลืองอะ
เนี่ยนะถ้านั่งท่านี้ติดเหลืองอ่ะสองหมื่นแปดถึงจะเลิกเหลือง
ทั้งวันคลิปป้าเลยทั้งวันเลย อะไรยังไม่หยุดเลย ดูหาก้า
มันมีมีดใช่ไหม
สงสัย
อันนี้ใครกับตันนะป้า
หืม
ใครกับตันนะ นั่นแหละ
มันเสียบใช่ป่ะ
อืม
อืม
เมเดย์ทำอะไรครับนะ
เมื่อกี้ยังแบบ
ทำก๋วยเตี๋ยว
ทำก๋วยเตี๋ยวทำเป็นกับเขาด้วย
เป็นลูกมือ
อ๋อเห็นแล้วเลย
ให้ป้าเป็นแม่มือเจ้ามือ
อืม
ฮะ แม่มือไม่เท่าไหร่นะเจ้ามือน่ากลัว
เป็นเจ้ามือ
เดี๋ยวเป็นประเด็น ตอนนี้เจ้ามือจะไปหา
วันนี้ครับดูแม่ครัว
เตาก่อน
เบิ่งแม่ครัวครับเบิ่งแม่ครัว
ไปตักน้ำไปไปตักน้ำมาล้างผักไป
ตักใช้อีกโอ้ยตาย
น้ำถังมาไหมวันนี้
น้ำถังอยู่ครับ
นี่เด้น้ำถัง
เดี๋ยวจะเอาเพื่อนอะไรเหรอเนาะ <coughs> แท็กซี่ถังเหรอ
เออนะน่าจะเอามาไว้สามสี่ถัง อันนี้เอา เอาลงมาเอา
เดี๋ยวใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวก็หมดแล้วหนึ่งถัง
เออหนึ่งถังกับไส้หมอก๋วยเตี๋ยว ซื้อน้ำมาอีกดิ
บออยู่หันมีอยู่คนคนมีน้ำอยู่
อ๋ออยู่บ้านดิ
เออ
อ๋อเดี๋ยวแล่นเข้าไปเอาอยู่บ้านก่อน
เอามานำเลยเด้อ น้ำมีหลาย
น้ำอยู่บ้าน อ๋อครับเดี๋ยวไปเอาไปเอา อืมอันนี้ครับ นี่ครับอ่าทำก๋วยเตี๋ยวก็กินแต่หัวไชเท้ากันแล้วกันนะครับผม หัวไชเท้าเยอะเหลือเกินครับ มีเท่าไหร่นี่หั่นหมดเลยนะครับโอ้ยแม่กลัวมัน
มันหวานมันหวาน
มันค่อยหวานเด้น้ำซุปค่อยหวาน
เหลืออยู่อันหนึ่ง
โอ้มึงแม่กลัวเพิ่นเอาเอาเอา
ต้องล้างก่อนเนาะ
ล้างครับ
รักแซ่บ
อันนั้นไม่ต้องหั่นหรอกครับเอ่อแค่เอาโน่นโยนลงสระแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็พอแล้วครับ
เดี๋ยวใบมันมันเขาเรียกว่ามัน
ป้าก็ยัง
ใบมันเหี่ยใช่ไหม
ติดใจอยู่นะครับผม
ครับผม
ปลาร้า
ใบมันร่วง
ใบมันเหี่ย
ใบมันเหีย
แซ่บมาก ปลาร้าเจ้านี้อร่อยเราติดต่อเขาก่อน
เอียงปะ
แปลก
ซื้อร้านไหนอีก
แซ่บ
ซื้อร้านไหนปลาแดกเจ้า
ยังก็ย่าง
เอ้าน้ำมาถือมาให้แล้วไปไหน
อ้าว
เนี่ย น้ำถังเนี่ย โอ้
ป้ากำลังต้มกาแฟ
โอเค
ให้ลุงพล
โอ้ยใส่อีก เอามามามา วางลง
มึงก็วางลงสุดแล้วแหละ
อืม ได้ เอาล่างเลยดีล่างเลยดี ล้างล้างมือยังอ่ะ
ล้างแล้ว
ล้างแล้วนะ โอเค สรุปแล้ววันนี้ใครจะกระโดดน้ำเตรียมตัวมาพร้อมกันหรือยัง
เลยลืมซื้อผ้าถุงอะ
ป้าเราจะเอาบ้าเพื่อเพิ่นบอ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวมันสิมีขออ้างอีกเด้
เดี๋ยวเราไปซื้อมาให้
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปซื้อมาให้นะครับยังไงก็ต้องโดดนะครับผมยังไงวันนี้คุณก็ไม่รอดนะครับ
เอาสีสันนะไม่สีสันไม่โดดนะ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเอาสีแดงมาเลย
แล้วพี่เน่งจะโดดไหม
นะ
พี่เน่งจะโดดไหม
พี่เหน่งต้องโดดสระนี้แกว่ายน้ำไม่เป็น
อ่าอ่าสาสาสานี้ก็ได้สานี้ก็ได้
โดดลงคัทนา โดดเดี๋ยวโดดให้เดี๋ยวโดดให้
<laughs> อ่าโอเคโอเคจะรอจะรอนะครับ
วันนั้นได้ท่า
ผมต้องสะสมให้ครบทุกคนแล้วผมก็จะเอาไปรวบรวมครับผม
อ๋อ
<laughs> ป้าถ้าเดี๋ยวโดดได้เจ้าต้องโดดได้มือนี่
แล้วกับป้าพี่เนงกันละ
อ่าโอเคโอเค
ป้าก็ว่ายน้ำไม่เป็น
เออโดดสานี่ได้อยู่
ทำได้กับไม่ได้
น้ำเพียงพอ
มันเลิกอยู่ ลึกไหม
น้ำแค่นี้
เรื่องกินเรื่องกินกว้างระยะอยู่ตีนจม
อ๋อ
ยานิวตีนจมโอ้ย <laughs> นะครับโอ้เมนูเมนูเย็นนี้มีอะไร
ไปสิเฮ้า ถ้าต้องหาเต๋าไว้สิ
มีอะไร เที่ยงนี้มีอะไรกินไม่ได้
ก๋วยเตี๋ยว
อย่างเดียวเหรอ
เนื้อสัตว์อะไร ก๋วยเตี๋ยวหมู
เนื้อหมู เดี๋ยวลูกชิ้นมาก่อน
อ่าก๋วยเตี๋ยวหมู
อ่ะกาแฟ กาแฟเพื่อน
เอาพวกเราจะกินกระแพครับ น้ำห้อนมาได้แล้วนะครับผมพวกเราจะกินกระแพครับผมอันนี้กาแล้วครับกาอีหลีนี่กาดำ พวกเราจะกินกระแพครับน้ำห้อนมาแล้ว
วางไว้เลยวางไว้เลย
กูดไรชาติ
ฮอดบ่ให้ฮอดนะครับให้กินซื้อๆครับ
เอาไปแต่หน้าไอ้พ่นกาแฟก็บอกไปเลย
หัวกระซ้ำเบิดแล้ว
ของห่อนเพิ่นบ่กินเพิ่นกินของเย็น
มา เอาเอาแก้วมาเปล่าเอาแก้วมานั่นนั่นนั่น เอาดิครับกระแพมาแล้วครับ
มากินนะแม่ตี้เอาอยู่ว่าสิส่ง
อืม ไงกาแฟนี่
เอาส่งให้ผมน้ำเนี่ยครับกระแพนะ
อืม
เอาสักซองเท่
ให้เขากินกาแฟก่อน
โอ้ยเอาจากสามสี่ซองพุ่นละ เอามันแข็งไปเลยมือนี่
สีแข็งหรือสีดีดมันนี่ครับ
เอาซองนึงบ่ บ่
เอาห้าโลด
มกเอียมกตอ
มกตอ
อ๋อเอาเลยครับ
เพิ่นนั่งกินข้าวเพิ่นคือส่งฝ่าวเนาะ
ลาวค่ะ
นั่งกินข้าวส่งฝ่าวเนาะครับ
แบบคนเว้า
มื้อเช้านะครับลุงพลเสิร์ฟ
แบบผีหันบอกไปเฮ็ดใช่ค่ะนะไปเฮ็ด
หมกต่อ
ขายนี่ยูมาในอย่างกระตุ้น
ใช่แบบตัดตี ใช้คนเว้าบอกหัวจัก
รสชาติแบบมันๆอยู่เด้พี่เน่งพี่เน่งลองเบิ่ง
อืม
พี่เน่งลองกินเบิ่งต่อต่อตัวต่อตัวต่อ
ให้เว้า ขอเฮ็ดใช่ดาวเว้าเรา
อ๋อเป็นต่อเป็นมกคือมกหน่อใหม่นี่เนาะ
ก็บ่เสื้อ
แม่นครับ
จักได้ยินดาวเว้าแบบนี้
ไทยเบาค่ะ
เมยาอีโคยนะ
ต่อเลยครับ
ดาวหันที่เว้าเขาคนไทยบอกเว้าค่ะพัดผีค่ะมาเฮ็ดใช่ คนไทยเว้าผัดบอกเฮ็ดใช่อ่ะคือ
ของเต็ม
บอกหัวจักจากไทยเว้า
เอ๊ะ ใส่ยากาแฟเอิญเอามีชงให้ โหน
ไข่นี่ไข่กัปตันเหรอ
ใครกัปตันครับ
เอาสีเขียวบ่สีแดง เอาบ่ส่งสี
ไข่ปิ้งครับ
ผสมเดี๋ยวเลย
ชื่อบ่
ชื่อ
ไหน
ผัวค่อยเห็นอยู่โต้คุม
เดี๋ยวว่าชื่อบ่ผัวค่อย
โอ้นึกว่าซื้อซื้อบ่ผัวคอยดิ <laughs>
ดีเอ้ยกูแห่งนี้อยู่ตู้เย็น
งานมันใช้บ้านนอกบ่นี่
ต้องเอารุ่นนั่งครับจังสีอิ่ม
เอากาแฟไปส่งผัวเจ้าเนี่ย
โอ้ยย่านเขาขับหนีบอก
คือจะให้กินหลาย
เอากาแฟ
เขาเรียกว่าจอดไกลเขา
แท้
เอาเพิ่นสิเอาอยู่เอา
นั่น
อ้าว
กาแฟไปส่งบ่อยากได้รูปนี้ ป้อนพร้อมเด้อ
มันค่อยไปป้า
ป้อนแล้วพร้อมเด้อ
ไปไปโอ้บอกยางมาบอกแบบนี้
เบิ่งอันแก้วกาแฟกับแก้วน้ำมันคือต่างกันแท้
กาแฟ
ว่ามันอิ่มน้ำแล้วบ่โอ้กาแฟ
ก็เลยว่า เอามาจอดใกล้ๆเราย่างขี่ไปเถอะ
กาแฟฮ้อนให้เอาน้ำแข็งก่อนหยอดใส่
เออจะกินกาแฟเย็นก็เอาน้ำแข็งอยู่ในมือละใส่เอารส
บ่มันฮ้อนโพดไงเอาน้ำแข็งใส่จักหน้อยมันสิลวกปาก หรือว่าจังซี่กินน้ำเย็นก่อนแล้วก็จังค่อยกรอน้ำร้อนลงที่หลัง
โอ้ ครับ แมน
ลวกคือเก่าเฮ็ดกันนะ
เอาให้แล้วบ่ได้กินได้ต่างไว้
เอาเอาเพิ่นบ่กินเด้เบิ่งดูเมียเอากาแฟให้บ่กินแหม
แต่เมียจับยังลวกมือ
เอาเอาน้ำเย็นเอาน้ำเอาน้ำเย็นใส่อีก
สร้างว่าสิให้กินน้ำร้อนปานนั้นแอซิดวางแผนการลายอีกแล้ว
เออ ปานนั้นละว่าได้กินฮ้อนๆบัดว่า
มันมักเว้นวางแผนการลายเครื่องร้อนๆ
โอ้ย กินฮ้อนๆเอาเป่าเสยแหม
ไข่ยามเช้า
กาแฟมากินฮ้อนๆดูบัดว่าติ
คุณน่ะเขาเรื่องเขาเรื่องอยู่โอ้เป็นตายหน่อยเถอะนะเฮ้ย
เอาดูป่าดูลอง
เก็บเก็บให้
กี่คลอคลอคลอปอกนั่นนี่
เก็บพระเข่ามาเพิ่นอิ่มละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บ
โอเคโอเคเก็บเลยเก็บเลย
รวมๆรวมๆมาขึ้นไป
อืม
เพิ่นไปกินกาแฟแล้วเพิ่นก็ลง เก็บรวมเอาพระเข่านะ
ไปเลยสิเด้อเขาเดี๋ยวไปซื้อเตาได้สิเลย
ครับ
พี่เน่งตื่นกี่โมงอ่ะ
พี่เน่งตื่นกี่โมงอะ
แปลกนะวันนี้ตื่นเช้าเนี่ย
ลุงถามตื่นกี่โมง
หกโมงเช้า
โอ้ยสายธรรมสายธรรม
หกโมงครึ่ง
สายธรรมวันนี้มาเช้าสายธรรมวันนี้มาเช้า
เช้าทำ
วันนี้เช้าทำ เออ
เขาเรียกว่าเช้าแต่
เมื่อเมื่อวานนี้เป็นทีมเที่ยงธรรมกับผม
ไปบ้านนอกหาบก้าเด้อมันนี่เด้อ
เที่ยงธรรมกับเที่ยงคืน
หาบกาแลนนะเด้อมันนี่เด้อเจ้าเด้อ
แต่บ้านนอกนี่เที่ยงคืนเลยอะ
ครับผม
เที่ยงธรรมกับเที่ยงคืน
โอ้เก็บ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 
หาบก้าละตีละกาลงน้ำเจ้า หาบได้เที่ยวนึงนะมาตีละกาลงน้ำ
เอาเร็วๆเก็บไปป้าเร็วๆข่อยกำลังถ่ายคลิปให้เจ้าอยู่นี่เอาเก็บเก็บเก็บโอ้
อย่าบอกมันสิหู้อย่าบอกมันสิหู้
โอ้ยเอาเอาเร็วๆเก็บเก็บเก็บเร็วๆ
โอ้ยแม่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 
โอ้ยเฮียละเบือ
ยังใครแต่ว่าเป็นเป็นน้ำเนาะ
อืม
เพื่อไปกระเทศแต่เดียวเราห้องเดียว
แทนที่เออแทนที่สิจับจังสั่นยังสิเอาขอบอยู่
เพิ่นเพิ่นครอบให้
<laughs> ครับผมอันนี้ก็กำลังเก็บผ้าเข่านะครับผม สวัสดีครับ